เดี๋ยวเราจะผ่าดูนะครับว่า เนื้อของแตงโมเนี่ยจะออกสีแบบไหนนะครับ จะสีแดงหรือเปล่านะฮะ อันนี้เรามาดูดูกันนะฮะชัดๆเลยนะครับ คือถ้าอยากให้มันแดงดีเนี่ยนะครับ ต้องให้มันลืมเครือหรือลืมต้นเนี่ยสัก สองสามวันนะ โอ้โห ทุกท่านครับ
เนื้อแน่นมากเลย
โอ้โหเนื้อแน่น แน่นมากเลยฮะ อือหือไหนไหนไหน โอ้โหครับ แล้วก็แดง อือหือดูสิ โอ้โหครับ เนื้อแน่นมากนะฮะ รสชาติน่าจะดีมากเลย ผมขอลองสักคำก่อนนะฮะ นี่ฮะ โอ้โห เนื้อแดงมาก เนื้อแน่น เนื้อแดงนะครับ ทุกท่านดู เนื้อแดงมากครับ อือหือนะฮะ
อืม หวานมาก
อือหือ
หวานมาก
อย่างหวานเลย
อืม
อืมสุดยอดมาก เอาดูดูดูอืม แม่สมรนะฮะ
แม่หวานมาก หวานมาก
อือหือ หวานเจี๊ยบเลย
โอ้โห เหมือนกับน้ำตาล
เขาใช้ผลิตภัณฑ์อะไรแม่แม่เอามาเอาขวดมาดูหน่อยสิ
อือหือ
อือหือ
หวานมาก
เอาทุกท่านดู กินให้ดูกันสดๆเลยนะครับ อืมดูดิ นี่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 
มาถึงไร่แล้ว มาถึงไร่แล้ว
อือหือ
หวานมาก
ใช้ตัวนี้ครับ
มาถึงได้แล้ว
ใช้ตัวนี้เลยอืม เนี่ยไม้ไม้ซุปเปอร์แพนเนี่ย
หวานมาก
โอ้รสชาติดีมากเลยทุกท่าน รสชาติดีมากใช่ไหมแม่สมร
ค่ะ
รสชาติดีมากเลย
รสชาติหวานมากเลยค่ะ
โอ้โหทุกท่านครับเอาเอามาอีกสักหน่อยสิ เอามาให้กินให้เห็นเห็นเลยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวหมุนกล้องก่อนตรงไหนก็ไม่รู้ ตรงไหนครับผมตรงนี้ใช่ไหม หมุนยัง
แต่มันกลับไม่ได้อะ
เหมือนมันกลับไม่ได้ไม่เป็นไร งั้นให้ทุกท่านดูนะฮะ โอ้โหรสชาติดีมากครับเนื้อแน่น อือหือ
มากหวานแบบ
สุดยอดเลยครับผม
เจี๊ยบเลยอ่ะ แม่
อือหือ เดี๋ยวขอเวลากลืนหน่อยนะฮะ โอเคนะครับทุกท่าน
หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
อร่อยมาก เดี๋ยวเอาไปฝากนะครับ โอเคครับสวัสดีครับเดี๋ยวกินก่อนนะครับ